สนะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เจ๊ติ๋มค่ะ
อันนี้สิเฮาเอา
เจ๊ติ๋มตึก
เจ๊ตอง
มีดนี่บ่
สะดุ้งมา
กับข้าแต่งงงงงอยู่ค่ะ
อันที่เอามีดนี่บ่ปาดมะม่วง
บรรยากาศเพิ่นกำลังสิลงค่ะ
ต้องจะได้เอากระตามีดมาอยู่บ่ มีดมา
น้องจักไลเนาะนี่ฮือ ไล
จากไรเนาะพอดีนะถามเจ้าของแล้วนะเจ๊นะฮะซื้อหลายๆชั่วโมง
ไล ไล น้องเมาน้องเมาเซียน สะดุ้งหรือแหฮือ
เฮ้สะดุ้งครบทีม
เซียนกระดุ้งเซียนแหไปขายของตลาดนัดพร้อมเด้อค่ะเวลานั่นน่ะ แย่พ่อพระเจ้า
เออ โอ้มาสอหาจนพอเนาะน้องนี่เนาะ
ขายหอมขาย โอ้ยคักแท้เด้อ อันนี้สะดุ้งบ่หรือบ่ได้ลง
นั่งเบิง
บ่ได้ลงจะมาเสีย
อันนี้นั่งเบิง
อัน
FC
ออมแห้งไว้ถ้าไปขายของตลาดนัดเนาะค่ะเนาะ
เออ
ยามนั้นไปขายของตลาดนัด
อย่าฟ้าวเกิน เขาไปซื้อเครื่องดื่มอยู่
สะดุ้งตัวจริงค่ะ อันนี้นั่น
นะ
มันหมานเด้อค่ะเด้อ
ครับ เอาเราขวดนึง
เด็กแต่ซอยสปอนเซอร์ไปยังสระ
กลุ่มหญิงเล็กค่ะ 1 2 3 4คือมา4คนมื้อนี้ ป๊าด
นั่งมาสี่คน สวัสดีค่ะ
เจ๊ต๋องค่ะ วันนี้ไม่แต่งหน้านะคะ หน้าสดค่ะ
มั่นใจมั่นใจค่ะ
อันนี้
วันนี้นะ
หน้าสดค่ะ มั่นใจค่ะ
หน้าสดสด
ตามไปค่ะโอ้ยหนองป่าไหม เอาไปวางขากล้องไว้พุ่นบัดนี้ โอ้โห
มาทำว่าลุงพลผมด้วยเนี่ย
เซียนสะดุ้งเซียนแหพี่น้อง
ดัง
มา
กันน่ะ
ทำว่าลุงพล
ดังกันนะของไอซี
เซียนสะดุ้งเซียนแหกำลังกินข้าว เติมพลังค่ะ
ได้คักๆ
ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตขออนุญาตค่ะเอาจัดไปขออนุญาตค่ะ
มากินข้าวน้ำกันสักวัน
เซียนสะดุ้งเพิ่นกำลังเติมพลัง ขออนุญาตค่ะ กำลังกินข้าวค่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดโอ้ เติมพลัง
เติมพลังซะก่อน
เซียนสะดุ้งเซียนแหค่ะ มันหมานมันหมานเด้อค่ะเด้อ
จ้า
ค่ะ <laughs> หมานแน่นอนเป็นบ่ป่าขังไว้แล้ว
แม่
มาหาเก๋ไก่ เจ๊พาด
ค่ะกินข้าวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เก๋ไก่เจ๊พาด
เช้า FC JA
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะแซ่บๆมันหมานค่ะ
กินข้าวน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ซุปบะเขือ
มีแต่แนวแซ่บ
แนวแซ่บบ่ค่ะจำปลาแดก
ๆค่ะแม่นแม่น
ของแซ
มันหมานค่ะมันห่มาน
บๆเหมาะมะเขือค่ะ วันไหนส่งข่าวเนาะ
เดี๋ยว
บ่เจ๊ติ๋มบ่
เดี๋ยวฮอดเวลานั้นจั่งลุ้นกับยายแอ้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ให้เพิ่นพักกินข้าวซะก่อน
เอา
สามสาว สามสาว สามนามสกุลค่ะ มันหมานค่ะ บรรยากาศค่ะ เพิ่นหยอกกันม่วนๆค่ะ ก่อนสิลงค่ะ เบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้บ่มีหมอลำซิ่งงานเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศสดๆ ธรรมชาติ ธรรมชาติ <coughs> หน่วยกรีดหน่วยอันนั้นก็บ่มีมื้อนี้ ธรรมชาติ ลุ้นพี่น้อง ลุ้น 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 ลุ้นพี่น้อง ลุ้น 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 เออ ดืดๆ <laughs> เอ้ย มาแล้วพี่น้องเอ้ย นิลทอง ว่าอยู่มันดืดๆ สะดุ้งดืดๆ ดืดๆ ดืดๆ ก่อนหมู่น่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง นิลทองมาแล้วค่ะ โอ้ย ในทอง เว้าผิด ปลาในทอง เห็นมันดืดๆ สะดุ้งลาวอยู่แหม ไปแล้วเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย เออ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 <laughs> ลุ้น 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 ลุ้นค่ะ ลุ้น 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 ลุ้น
คันถืกอีกเป็นหมา นั่น
อ้าว หมาน หมาน หมานค่ะ หมาน หมาน หมานขนาดลาวนะ เออ เจ๊กะตันก็เก็บเทื่อละโตค่ะ เรียบร้อย เจ๊กะตัน เจ๊พาดบ่ทันลงบ่ ลุ้นค่ะ ลุ้น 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 ลุ้น
ไปมาเผาขึ้นเนี่ยกล้วยบ่ กล้วยเน่าบ่เผาขึ้นเนี่ย
โอ้ย ตายแล้ว เอารุ่นพี่น้องรุ่นดังเคยหนาเอา รุ่นดังเคยหมาน
นั่น บาดนี้บ่ได้แหเด้อบาด
<laughs>
ได้แหแม่ ได้สารนั่น
เออเจกตัดหมาน
เจ้าของตายอยู่ไสล่ะอ้าวปลาดุกปลาโลด
อ้าว เรียบร้อย
คอยแห้งสามสิบ
โอ้ย
ติดขอนเลยในป่า
ออกไปยากหลายตี
นี่มีแล้วกับมือ
ยกลูก
รุ่น
เอาไปป่น
ยกมือพี่
มันมีหม่องลี่บ่ดิ
จังหวะนั่นแหละจิกหัวอยู่เนี่ยติดขอน
โอ้ยกระเดิด
เอ้ามองดูน่ะอุทิศยกกับบ่เนี่ย
อยู่ทางใจ
ใต้สะดุ้งเนี่ย
เออ ไงเออรุ่น เออดืดๆแล้วดืดๆแล้ว สิได้รุ่นตะเก้กับตันนี่ละมือนี่บาทนี่นะ โอ้ยแย่ก็ได้ เออ เออ เออ
โอเดียวแล้วละหนึ่งบอก เด้ ป้นละเด้ หน้าป้น
ตองรุ่นเจ๊ตอง รุ่น
จะดาวแต่เช้าเลยนะ
รุ่นกระตัน
เอาสะดุ้งขึ้นบ้านต้องแกนะเฮ้ย
ใครก็บ่บอก
มาไปสั่นจะไปหาบักกล้วยจะหาอีใจ
สิรูปลาย
โอ้ยนะเจ็บ
หายจักโตมแล้ว
โอ้ไล่จะออกมา
หน้ากล้องกันยัง
คอยกะว่าอยู่ โอ้ย บ่มาเปิดน้องบ่มาเปิดน้องให้ข้าเจ้าบ่ โอ้ยอีเบ้เอ้ย อ้าวดืดๆแล้วเจ๊กระตัด น่าลีดบ่บัดสองพุ่นเด้อน่ะ ดิ้นแล้วดืดๆแล้ว ชึบเอา เรียบร้อย โอ้ยแย่ก็ได้ สะดุ้งสีกันพะนะ
เอาออกมาแล้ว
<laughs> ลุ้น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  ลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น
สิหื้อแฮวลุก
โอ้ปลาดุกหน้าตัวนี้แม่
ไปรับต่อ
หน้าตัวจ่อ
<laughs> ลุ้นพี่น้องลุ้น โอ้ย ตายแท้แย่
ขนาดกล้วยเอาแหงงหัวลง
ไปทางนี้เด้อยังไง
ไม่รอยเลือดเขียนเลยนะ
อันนั้นตัน
ก็ไปอันย่ามนี้ก็ถึงที่ปากไปไล่ตึกเลยบ่
ไงเนี่ย
อันนี้ยังที่12 บาทที่ขอบอก
มาอีกแล้ว
โอ้ย2 บาท
กูบาทนี่มึงก็เลี้ยวรถเป็ดหรือ
เราดูนี่แสดงว่าเป็นอยากได้นี่นะ
บ่ได้ก็เอาได้ขิง
แต่ละตา
ใส่ละขิง
ร้านแหมาเปิด
เอามุดละพี่น้อง เออ มุด ลุ้นลุ้น
มีเก็บไปแย่งคาอย่างเดียว
เอาใจซอยอยู่ดีว่าพี่
มันมีอันห้าวหยาเพื่อนอยู่สาจัง
โอ้ ทางหมดพี่น้อง
เออ เก่งมากเจ๊
ยกแล้ว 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 รึบ เออ
เยอะ
ที่หลังห่าง
พี่น้อง
ป่าอย่างคือหมดป่า
เออ โอ้ย
ลูกสอง
เออ
สาม สาม สามแล้วบอกเจ็ด
ฝ่ายสนับสนุน
ฝ่ายสนับสนุน ก็เห็นอยู่พี่แอ๋บ่อนนี่เด้อ โอเคเด้อ แหก
โอ้ย
ปลาไม่ได้ตัวใหญ่เขาหมด
ยาอยู่ผิดกติกาเด้อเจ้า
หมดอีกแล้ว ลูกชายทั้งหมดอีกแล้ว
โอ้ มันตำขาสะดุ้งจะออกน้ำเลิก
ขนาดเขามุดเอาอยู่เจียแท้
ไข่รุ่นๆมันก็ยังมีเฮากระดุงอยู่เก๋
ตำขาสะดุ้งจะออก
มันใบซ้ำสาหลายบุรี
ไปอีกแล้วพี่น้อง ไปอีกแล้ว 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 เออ ทางนี้ดูทางเอา ทางนั้นพากัน <laughs> สุดยอด สุดยอด <coughs> ได้เป็นนักประดาน้ำโดยปริยายพี่น้องเอ๋ย เฮ้ย มันแล่นต่ำอยู่ได้อันนี้ เออ
มืดเลย
ปลาดุกรอดเบิด ขึ้นอยู่นี่นั่นเลยบุ่มบุ่มอยู่นี่ เอาแหมาให้แม่แน่อีกนางนึงน่ะ แหมาจากไหน สิว่า
มาทางนี้
มาให้แม่แน่ แม่สิงม
มาดังดี
กูว่างมกูได้บ่ได้งมเอากูได้บ่ได้งม
กิโลละ 500 ติ 542 มุดอีกแล้วพี่น้อง เอา มุดอีกแล้ว
ไหนนี่มันจะปลาดุก
ตอนฮื้อแหขึ้นละนี่มันเสียนได้ลุ้น
ตุ่มขึ้น
น้ำเลิก
แม่ลูกโม่แม่
พี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอา
เออ เอา เจ๊ตองของขึ้นแล้ว เราก็บ่ได้ซะเลยเด้
บ่ได้เนาะ
ถอดโยนลงสระ
เออ ว่าแล้วว่าดืดๆ อยู่ว่าหั่น
กองเชียร์
เออ เป็นจังใด เป็นจังใด
อย่าบอกตักมาได้ก็อีหล่ะ
เป็นจังใด
เป็นจังใด อุทิศ แบ่งแม่มาแน่แม่
นั่น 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 นั่น
โอ้ย โบ้
ช่วยด้วย ช่วยด้วยติ
คือโตงามแท้นะตัน
โอ้ เนาะ เรียบร้อย ตึบ
ยังค่ะ
ตัวละ 500
จะว่าจังซั่น
เรียบร้อย
อุทิศมันได้ เรียบร้อย ห้าหกโตแล้ว
นางโอ้พระเอ็ดน่ะ
ให้โดดลงบ่
โดดละแม่
เจ้าสิได้งมเอาข่อย อย่าท่าเด้
ทางคุณกำลังกัน อันนั้นตรงใส่ปลาพี่น้อง แล้วเนาะ โอ้ย
เออ ปลาตะเพียนใหญ่ทั้งเบิดเอาไหมละตัน
เอาอยู่ปลาเค็ง
โอ้ย
พ่อพี่น้อง
แล้วเอาทางมาใส่กับน้ำแข็งเนี่ยติ เต็มแล้ว
ตองบ่หมอนนี่ติ
ที่บ่ทันได้ลาวให้
ตันเจิ
ดืดๆดืดๆ
ด เจิด มิดจีรี
ยก
ยกน้องยก
ยก
โอ้ยเข่าแน่
มันแล่นไวแท้เด้อ บอกระวางมาทางนี้ฮีบๆวางมาพี้วางมาทาง
ย้ำมังผีดูไกลแอบว่าย้ำมังผี
ถีบมาทางพี้ดูถีบมาทางนี้
เมื่อนี้มันทอนเฮา
กินมาหากองเชียร์เนี่ยเออ
เออ
ไป
เออ
มันทอนมาเฮาไป
โคกสะอาดหินหลงเพราะว่าปลาหลายเด้พี่กายก็ได้ผู้ละกระสอบอาจารย์
เจ้าไปเบิ่งจักเทื่อล่ะ
โคกสะอาด
โอ้ยเป็นจองบ่แห้งล่ะ
มื้อใด มื้อใดหน้าบ้าน
วันที่27
โอ้คือหลายหนองแท้
กับเดียวมันเราไปเบิ่งกับคักอยู่บันทอน เขาเจ้าไปเบิ่งเลยเด้
ไล่ปานใดก็บ่ออก ลุ้นๆๆๆนั่นมาแล้วพี่น้องปลาดุก
นั่นนะตอง
ปลาดุก
ต้อมปลาดุกบ่ลูก
50 บาท50 บาท
ต้อมปลาดุกหรือต้อมเหอะ
เอา
นี่ปลาเข็ง
ตัวน้อยมันพี่น้องขึ้นมาก็เอาเบิด ปลาเข็งก็ตัวใหญ่อยู่ เสียดายปลาดุกออกเบิด ดืดๆดืดๆแล้วดืดๆแล้ว โอ้ยมันดืดออกติ ลอดสะดุ้ง4 เซนก็เมื่อยคือกันล่ะเว้ย สิเอาจักเซนมาใส่
ตัวนี้ละมันไปจากมองนี่ละเก่งเอ้ย้
โอ
นี่ปะเทียง มันไปจากนี่ละ ไปจากแจนี่ละ
อะ อะ เข้าถุงพี่น้องเข้าถุง เรียบร้อย เข้าถุง นวลจันทร์ใหญ่โอ้ย
บ่อนเนี่ย
ยังบ่เว้าเด้อ
มึงอย่ามาเบาเด้อว่าซั่น
ยังบ่เว้าเด้อยังบ่เว้าเว้าแม่บัดนี้
เบาแม่
ได้แล้ว
แบ่งเด้อแบ่งเด้อ บอกเอาเหอะขึ้นให้ล่ะ
พะนะ
เอา โอ้เจ้าสอกว่าซั่น นี่น่ากันไป ฮะ
ไปเร็วๆ เอาลงนะ
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เพิ่นหมานแล้ว นักไข่มันพะนะ เริ่มแล้ว พี่น้อง มันบ่หนีจากนี่เด้ปลาแหม นี่ เฮือน้อยๆ นี่แหม เอ้ย จึ๊บ ยังอีกอยู่ เออ ยังอีกอยู่พี่น้อง ยังอีกอยู่ <laughs> ตัวละ 400 กว่า หั่น ตึ๊บ หั่น
ต้องไปดึงเขาเลย
ความสวยมาล่อปานใดก็บ่เข้าติตอง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มีอยู่เด้อปลากระได เห็นว่า บ่ได้แท้เหห่างมันจังทันมัน ลอยเก่งปานใด สุดยอด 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 สุดยอด
มาเอาปูนไหมน้ำเหล้ามีป่าเฮามีเบิดล่ะ
เซียนต้อย เอามาเก็บ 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 เอามันไปเก็บ
โกนใหม่
ปลาแท้ๆ เหห่างมันจังทัน เหถี่บาดบ่ทันมัน เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เหห่างจังทันมัน เหถี่มันลงบ่ทัน มันมีอยู่ นั่น
โชว์ได้ไหมล่ะ
โอเค ปลาดุก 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 มันหม่นขี้ตมเนาะ เอาปลาดุกเป็นลายพร้อม โอ้ย ปลาดุกพี่น้อง แหได้ละงานนี่ ไผบ่มีแหก็แห้ว ผู้ใดบ่มีแหก็กินแห้วไปก่อน รุ่น โอ้ย ออกอีหลี อันนี้ ได้ปลาดุกตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาดุกตัวงามขนาด ปลาดุก ปลาดุก
เพราะอะไรมันตอนนั้น
บ่ผู้ใดบ้านละแม่
ปลดในหนองเลยบ่
คนน่ะเด้น่ะ
โอ้ มันดึงออกตามันได้เนาะ ปลาดุกตัวงามๆ พี่น้อง ปลาดุกตัวงามขนาด โอ้ เดไปเลยเด้ค่ะ มือยาว
ไปเอาปลาหยัง
ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
นั่นดิ แสดงว่ามันแล่นไกลเด้
สามออมป่าดิแม่นกันเตะ
คือ ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
อันนั้นน่ะเอางิ้วเนาะเรา
ผัดเผ็ด เอา ตักเอา คือ สติ
ไงก็ได้แล้วบัดนี้
ปลากระเดิดนั่นแหละขึ้นอยู่
เด้ อันนี้ละบอดมันหั่น
ได้เลยพี่น้อง งามดี
โอ้ย เบิ่งโลดคุณ หากินน้ำจอบบ่อน
ปลาหลายก็หลาย มันไปลี้อยู่ไสจั่งได้จอบบ่อน ไปถ่ายแต่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ผู้อื่นบ่ได้ เซียนต้อยตลาดนัด ต้อยตลาดนัด อึบ โอ้ย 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 โอ้ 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 ออกจากน้ำมาเกียกขี้เถ้า
เดี๋ยวกระดุมที่ เอาแม่ก่อน
คลิปนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมแล้ว ถ้าถูกใจยายแอ้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องอิสานบ้านเฮา ยายแอ้พาเลาะนำแหน่ค่ะเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ